อ่ะตัวแรกนะครับมาดูตัวแรกกัน มาแล้วนะครับผม ได้สี่มาก่อนนะครับวันนี้ตัวแรก สี่นะครับสี่มาก่อนแล้วนะครับวันนี้นะ นะครับ ขอ บุญบารมีตายายนะครับช่วย ช่วยลูกช่วยหลานแก้มือหน่อยคืนนี้นะหลังจากสี่งวดติดแล้วมาห่างห่างไปเมื่อคืนงวดหนึ่ง เมื่อคืนก็จะวัดงวดก่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับสามงวดหายทีหนึ่งแล้วก็มาสี่งวดหายทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ นะวันนี้อัดอัดกันอัดหน่อยนะครับเมื่อคืนก็ ก็อัดเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวรอดูตัวที่สองนะครับเดี๋ยวรอดูตัวที่สองกัน นะครับภาพทั่วไปภาพทั่วไปนะครับ ก็ยังไม่ได้เทปูนเทอะไรเพราะเราเพิ่งย้ายมาได้นะครับ เดี๋ยวรอ รอตายายให้ปังๆวันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาจัดสถานที่อะไรเพิ่มเติม มาเทปูนทำพื้นทำอะไรให้นะครับ ซื้อกระถงกระถางใหม่กันนะ นะครับเดี๋ยวรอให้ปังๆให้เฮงๆก่อน นะอีกสักงวดสองงวดนะครับผมนะ ตัวที่สองยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะตัวที่สองยังไม่ออกมานะครับเดี๋ยวถ้าออกมาแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะอันนี้ให้ดูสภาพ สภาพทั่วไปก่อน ตั้งใจว่าจะเทพื้นนะครับเทปูนพื้นเนี่ยนะครับ จะได้ดูดูเป็นระเบียบ น้ำแดงน้ำแดงก็มีมาถวายกันอยู่นะครับแต่ว่าส่วนมากก็ ผมก็จะจะถวายทุกวันพระนะครับนะ ทุกวันพระเนาะ ใครจะร่วมทำบุญก็ ก็บอกได้นะครับ ส่วนมากก็น้ำแดงถวายบ่อยนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตัวที่สองกันนะครับผม มาออกมาแล้วนะครับตัวที่สอง เป็นสี่นะครับ โอ้เลขเบิ้ลนะครับนานๆเนี่ยตายายจะให้เบิ้ลทีหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยเจอเลขเบิ้ลเท่าไหร่นะครับตั้งแต่จุดขอตายายมา ถ้าพูดถึงว่าเป็นนอยเป็นอะไรก็น่าจะครั้งสองครั้งอันนี้น่าจะครั้งที่สองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ครั้งนั้นก็ห้าสามสามห้าสามอันนี้ก็ สี่ สี่ นะครับ สี่ น่าจะสี่แหละสี่สี่นะครับผมแต่ยังไม่หมดน่าเห็นแล้วว่าเป็นสี่ นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามกันว่าจะเป็นสี่สี่สามไหมหรือสี่สี่อะไร นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันแป๊บหนึ่งครับ ครับตัวสุดท้ายมองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นจริงๆว่าคือตัวไหนนะครับตัวสุดท้าย ลางๆมาแล้วครับมาแล้วลางๆนะครับก็ลองดูกันนะครับเนี่ย จับให้นานๆเลยนะครับ อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว สี่สี่หกครับ สี่